สวัสดีครับ วันนี้มา ทำตั๊กแตน อันนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ
200
200นะครับโอ้ ตั๊กแตนเขียวเหมือนกันเนี่ย เอาต้องเอาปีกมันออกก่อนนะครับ
แค่นี้
มาช่วยกันเอาปีกมันออก เดี๋ยวเราจะทอด วิธีการทอดต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เอาขี้มันออกก่อนเนี่ย
บ่
กินทั้ง
ขี่บ่
มันอยากได้
ขี้เลยป่ะ
มีดอกขี่บ่
กิน
ฮะ
มี
มันมีขี้ป่ะ
มันอยากได้กิน
มันกินอะไร <laughs> มันไม่มีขี้
นั่นขี่มันน้อยๆแม่นั่นบ่มีหยังเลยน่ะ
ไหน
นี่
อ๋อมันเป็นไอ้นี่
นั่นน้อยๆนึงไหนนี่
กินแม่นเลยแหละเนาะ
กินแล้วเลยล่ะกลางคืนมันบ่มีขี่ดอก
มีขี้ตอนกลางวันเนี่ยเนาะ
มันมีแต่กลางเว้น
เขาบอกมีแต่ขี้เลยกลางวันโอ้ว่าไปนั่น
มันบ่มีขี่ ต้องเข้าใจ
นี่ครับ เด็ดขี้ เด็ดขี้ตั๊กแตน ว่า
แม่ใหม่ที่ละอ้าย
เดี๋ยวเราจะทอดกันนะครับทอดกรอบ
แม่ใหม่
ตั๊กแตนนะครับ ฮะ แบงอะไร นี่ซื้อมาจากช่องจอมนะครับตลาดโรงเกลือเอ้ย ตลาดช่องจอมนะครับ
มาแต่สาแก้ว
สระแก้วบ่ตัวนี้โอ้ตัวนี้สระแก้วนะ เมื่อกลางวันที่ไปช่องจอมกันเต็มอยู่เนาะมันคือมาถึงกัน
เอากับของเขมรเนาะ
เนี่ย
ทั้งนั้นเขาก็ติดเขมรคือกัน
โอ้ว่าไปนั่น
เฮ็ดอาทิตย์บอกว่าอิหยังบินออกเบิดอิหยังขอตรวจอิหยัง
ซื้อมา200นะครับซื้อมา200แล้วก็ปีกออกก่อนนะครับ ปีกมันไม่กินนะครับ เอ้า ไอ้นั่นมันคือมีตัวนะมันคือเอาทิ้ง เน่านี่ อุ้ยเสียดายเดี๋ยว
โอแม่
เสียดายเนาะใช้ไม่ได้นี่
ได้ ก็ล้างดีๆก็ได้
ก็ทิ่ม
เขาเด็ดวังหนึ่งเขาจับแล้วมันเขาเนี่ยบ่เห็นไงเบิ่งอยู่หรอหอม
นี่ อุ้ยหาว่าหลายเจน
หอมแล้ว
เหลือเต็มอยู่
เด้
บ่มันเสียบ่นั่นน่ะ
เป็นหยัง
บ่เสียดอก
เป็นหยัง
เอาปีกออกแล้วก็ล้างดีๆก็ทอดได้หมดเลย
โอ้ยสร้างมันหลายอยู่โอ้เสียดายยังดอกกู
นี่แม่นนี่
มันหลายอยู่โอ้ย
มันหลายอยู่นี่ หาว่าไป
หลายก็มี
หมดบ่
มันกรอบแล้วครับ <laughs> อันนี้ตั๊กแตนเขมรนะครับ ว่าอะไรประเทศเขมร มันไม่มียาฆ่าแมลงนะครับตั๊กแตนไม่หลาย
อืม
แล้วก็จะเอามาทอดกรอบใส่รสดีนะครับใส่รสดี เอาปีกกับขี้มันออก
อันนั้นแมงใหม่ไอ้พวกนั้นกินอีกเนี่ยหมดเลย
เอาไปแล้วกิน
ฮะ
เทให้แล้ว
แมงใหม่ไหม
เออ
จังมันหมดอยู่หั่น
เทแล้วมันกิน มือเด็ดปีกครับ
แค่เก็บสุดท้าย
เดี๋ยวที่นี้เราก็จะมาทอดกรอบ
เราต้องถอดแล้วเป็น
อันนี้มาไกลนะครับตั๊กแตนเขมร200 กว่าโลนะ
กินมันจะไปกินจะทายหลุดก่อน แตก
เตะขวมนะคือในคลิปท้ายรูปก้อนเหรอเตะขวม
มือเดือดไรจะทายหลุดก่อนโทษก่อน อนุ
กำลังกีทายเตะขวม ไม่ได้กินซ้ำ ท้ายรูปก้อนทันวะ โต๊ะโต๊ะเตะของกินขวมเมิด
สั่งยังเห็นผู้ใดเนาะถ่ายคลิปลงแหน่เพิ่นเป็นมิ่นเพิ่นก็ถ่ายลงแหน่ สั่ง
หาเบาไปทั่วอะไร
เอาเห็นตัว
ยังบ่เห็นเลยล่ะ
แต่กี่
ครับ
จักผู้ใดดอก
เดี๋ยวเรามาดูทอด ครับวิธีการทอดตั๊กแตนเขมรนะครับ
เอาน้ำมันใส่หลายๆให้มัน
ใจมัน
นี่ครับ ขยุมใส่แล้วก็ล้างก่อนครับ ไม่มีสารพิษหรอกเนาะ
บ่ ล้างสองสามน้ำ
เดี๋ยวนี้
ล้างก่อนนะครับ
เออสิไหลจะใส่เกลือเด้อบัดนี้เด้อ จะใส่มึงง่ายๆปุ๋ย เวสรถมอไซค์นะ
เอาอยู่เฮือนวะ สู้กับไปเที่ยว
ได้ใช้สารเคมีเปล่าวะมันคือหลายเถอะ
เออ
เนาะ ยังประเทศไทยมันจะเหลืออะไรเนาะ โดนสารเคมีไปกระตายหมดแล้วครับ
พี่เหมียว พี่เหมียว
นี่ให้มันเละ
เอ้าคนเตรียมทอดก็เตรียมตั้งนานแล้วนี่แล้วยังไง
เดี๋ยวถอดรถ
เอามา ใครทอด
เอาห้องคือบ่เห็นหยังคือบ่ถอด
เขานั่งอยู่นี่เนาะ
เออเร็วผสม ก็ต้องล้างสองน้ำสามน้ำ
ข้างนอกนะ
ในคุกข้างนอกครับใส่รสดียังไม่ใส่เนาะ ทอดก่อน
ถอดก่อนแหละเนาะถอดเอาออกมา
ขอเวลานอกเล่นพิมพ์สักหนึ่งตัวก่อนแม่นบ่ เออพิมพ์บ่พิมพ์ก่อนก็ได้ วิธีทายก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดกันครับถอยบ่นี่ พี่จะเป็นตาถอยอยู่ตรง ชั่ว อุ้ย ลงปั๊บเหลียงปุ๊บเลยน่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับ เนี่ยทอดขายได้เลยได้นี่เนาะ เอามาทอดขายมาได้ห้อง
อ๋อ
เนาะ
ไปแย่งอาชีพเขา
ใส่ถุงเนาะ โอ้นี่ไปทอดขายอยู่เดชนั่น
โอ้ หลายแล้วอยู่บ้านหลายแล้ว
จริง โอ้ยสร้างมาแล้วเองก็ตั้งร้านของเองน้องเขาของเขาเนาะ ถุงละ ตัวละ20 20โอ้ได้หลายเลย
ขายบ้านเฮาก็บ่คือกัน
เออทำไมบ่ไปหาซื้อมาทอดขายเดี๋ยวนี้อยู่ช่องจอมหลายอยู่นี่ ลองดูว่าดี
ถอดฟืนไปง่ายมาง่ายนี่เนาะ
ไว้ นี่ก็ลองเอามาทอดดูก่อนนะมันได้หลายนะ
ก็บ่มีรถไปเอา
เนาะ
เรื่องของเรื่อง
เออว่ะ เรื่องมันเป็นเช่นนี้
เฮามีรถก็เคยอยู่
ฮะ
ครับ เหลืองเลยครับเหลืองทีนี้เราก็จะใส่รสดีกันนะฮะ
ไปเอาซะอยู่
เราไป พักไว้ก่อนเพื่อให้มันน้ำมันหดลงไปมันหยดลงไป
เอาออกเร็วมันก็บ่กรอบเลย
แม่เนี่ย เอาเร็วก็บ่กรอบบ่ เออ ให้คนทอดเป็นมาทอดดิ เย่แซ่บๆ แม่นบ่
เอ้ยบ่กรอบ
เอาได้ไหมเออ <laughs> อันนี้ตัวสำรองครับตัวสำรอง
เอาทอดจะมันดังในทับพี่นะห้อง จะมันดังในทับพี่อ่ะแช่งแช่งแช่งอ่ะจะค่อยเอาออก
นี่ตัว นี่
เออ
ต้องดังสักทีแช่งๆครับ ทำให้มันดังแช่งๆกันได้ครับ
มันเหมือนกับว่ามันแห้งอยู่ในหันเอาออกมา
แม่นเนี่ย
อย่างมันใหม่เนาะ
บ่ใหม่ดอก เอาคนเหนื่อยเนาะ
ต้องให้มันดังแช่งๆ
เหมือนกับมันแห้ง
โอ้ย นี่ก็อยากมาใส่รสดีนะยังหอมเลยนะ
มันต้องขีดนั่นใช้น้ำซีอิ๊ว
เออที่เห็นใน
ขีดตัวเอาออกถอดทุกแล้ว
เห็นที่เขากำลังขายเนาะเอาฉีดใส่
ใส่ซอสแล้วก็ใส่
น้ำซอส
น้ำซอสใส่พริกไทย
เริ่มดังแล้ว
รสดี
ห้อง
เดี๋ยวเฮ็ดแสบหลายเด้อ
นั่นน่ะ ดังแช่งๆแล้ว
อันนี้แสบหลายเขาสิใส่เฮ็ดตลอด
แม่นเนี่ย
คือกูนี่กูเฮ็ดกินไม่จุ่มเลยครับเสียแล้ว ต้องแสบ อย่าให้มันเฮ็ดอย่าให้มันเฮ็ดเด้อบ่เป็นตากินดอก นั่งกินซื่อๆสบาย
เออ
ว่าดังบ่แห้ง
ดังแล้ว
แสบหลายแห้งยากของเขา
ดังแช่กๆแล้วนั่นแม่นบ่เมบ
ยัง
ยังเนี่ย ว่า มันสิบ่ใหม่บ่ แม่นบ่งานนี่ เอาไปกินให้ได้แล้วจะขมนะ หอมแล้วโอ้โห
เอาเลยล่ะ
แคลเซียมสูง
เออดังแค่
เนื้อดังนี่น่ะดังกรวบเลย
อืม
ขนาดยังไม่เคี่ยวเลยเนี่ย <laughs> ครับทอดให้ดังแกรก ถ้าดังแกรกคือผ่านนะครับ ไม่ดังซอกไม่ผ่าน เสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้แล้วก็ใส่รสดี หรือขีดซีอิ๊ว ร อย อร่อยจ้าบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับ
จะให้หอมมันต้องไป เอาใบเตยมาหั่น
ต้องใส่ใบเตยด้วยนะครับ มันจะหอม จริงด้วย เวลาเขาทอดก็ต้องใส่ใบเตยครับวันนี้เราทอดกินกันเองนะครับถ้าเราไปทอดขายเนี่ยต้องใส่ใบเตย
หวานทานง่ายกินหลายไม้หลัง
นี่ครับ
มันก็คือว่าก็บอกมันก็สิกินเนาะ
จะกรอบมากกรอบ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  ครับเพื่อนๆครับเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ คลุกเคล้ากับรสดี อันนี้เราจะทำการ ทอดแค่กรอบนะครับแต่ไม่ให้มันถึงกับเกรียมนะครับ ใช้ความรู้สึกนะครับแล้วก็สายตา กะเอา <coughs> ไอ
น้ำมันใหม่แล้วว่า
นี้แผนก เด็ดปีกนะครับแผนกเด็ดปีก นี้เราก็จะมาพบกับแผนกคลุกเคล้านะครับทางนู้นนะครับแม่นบ่
ยับ
ยำเอาแผนกยำครับนี่ใส่รสดีเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เอารสดีโรยๆกระเต็ดกระเต็ด ตกแล้วครับ อันนี้ลองนะครับ เสร็จยังไง เสร็จแล้วนะ นี่นะยำใส่รสดีอย่างเดียวนะ
โอ้ยก็ยังว่าอันนี้ทอดตั๊กแตน หุ่นย่ำเขาเฮ็ดก็คุณ
เอาเนี่ย
โอ้ย
โอ้คนละไง เรียบร้อยครับอร่อยมาก อันนี้ของแซ่บนะครับ อร่อยมากครับ
เขาเห็นอยู่เต้นสองถุงเอง
กินได้ทอดขากินได้ขี้มันกินหมดเลย ไม่เอาทิ้งเลย อันนี้ มีผู้ช่วยครับมดจะกินตั๊กแตนแล้วครับ มดกินตั๊กแตนนะครับ เด็ดปีก <laughs> ครับ กระทะต่อไป
เราก็ทอดพอซีอิ๊วมาเหินก็เอาออก
<laughs> เริ่มคือแล้วครับตอนนี้ ครับก็ ทำการเด็ดปีกนะครับนี้ ไม่เด็ดออกก็ได้นะครับแต่ว่างานวัดเราซื้อกัน ไม่ต้องเด็ดปีกครับวันนี้เรากินเองครับเด็ดทิ้ง ปีกก็จะทำให้มันได้เยอะขึ้นนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเราไปขายไม่ต้องเด็ดนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก สระแก้วนะครับ เขตเขมรนะ ครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าช่างตัดผมมีอะไรดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับดูไปเพลินๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า เป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับด้านล่างด้วยเนาะ ขอบคุณทั้ง 50,000 กว่าท่านเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้นำสิ่งดีๆมาฝากนะครับ วันนี้สวัสดีครับจุมกะครับผม